สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถยนต์ฟอร์ดอุตรดิตถ์โดยน้องตานะคะ ฝ่ายขายของฟอร์ดอุตรดิตถ์วันนี้มาดูกันนะคะว่าคลิปนี้น้องตาจะพาลูกค้าทุกท่านมาดูอะไรกันค่ะ แล้วเจอกันนะคะ เดี๋ยวตาจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้ามาดูภายในของตัว Ford Ranger Wildtrak นะคะ วันนี้ที่เรานำเสนอกันนะคะในคลิปนี้นะคะเนาะค่ะพวงมาลัยนะคะได้มัลติฟังก์ชันพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ ให้อุปกรณ์มาค่อนข้างแบบครบมากนะคะนี่นะคะ จะเป็นไม่ว่าจะเป็นสั่งงานด้วยเสียงนะคะเร่งความเร็ว lane keeping นะคะ ตัวนี้เตือนในเรื่องฝั่งคนขับนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัย มาให้ครบอุปกรณ์ทั้งสิ้นนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ อ่าค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นหูเราจับเวลาจะขึ้นรถนะคะอ่ะตัวนี้นะคะเป็นกระจกตัดแสงนะคะ เป็นปรับแบบอัตโนมัตินะคะ ขณะขับขี่ตอนกลางคืน ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยได้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะอ่ะนี้ภายในในห้องโดยสารบุเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับตัวเบาะหนังนะคะ สัญลักษณ์ของ Ford ก็คือเป็นด้ายสีส้มนะคะ ค่ะ ปักหมุดว่า Wildtrak นะคะ บุด้านข้างจะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ ด้ายจะเป็นขอบสีส้มนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ตัวนี้จอ Android นะคะ ขนาด แปด นิ้วค่ะ นี่ค่ะ ระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ มีช่องต่อ ยู เอส บี นะคะ จะอยู่ด้านล่าง ค่ะ มีทั้งหมด สอง ช่องนะคะ ช่องฝั่งตรงกลางนะคะอ่ะ ส่วนตัวเกียร์นะคะ ให้ความพิเศษก็คือเล่นฟังก์ชันได้นะคะ เป็นแบบสปอร์ตนะคะ บวกลบนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวปรับ สถานะตามถนนที่เราวิ่งนะคะอ่ะต่อมาจะเป็นตัวปรับโฟร์วินไฟฟ้านะคะ เป็นแบบหมุนแล้วนะคะ ไม่ใช่แบบใช้ คันเกียร์นะคะ ต่อมาในส่วนของตัว ตัวนี้กุญแจตาให้ดูก่อน กุญแจตัวนี้นะคะ ความพิเศษของมันนะคะ ฟังก์ชันอะถ้าเราเอากุญแจใส่ไว้ในเก๊ะตรงนี้นะคะ ตัวกุญแจรีโมทอะค่ะ เขาจะชาร์จไฟเองอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วด้านในตัวนี้มันจะเป็นแบบถอดได้เห็นไหมคะ เวลากรณีลูกค้าแบตหมดนะคะ เราสามารถถอดกุญแจออกมาได้นะคะ ตัวนี้มีกุญแจสำรองอยู่ด้านในนะคะ ตัวนี้เป็น นี่ค่ะ เป็นเก๊ะกลางนะคะ เก๊ะกลางตัวนี้ ตัวนี้เลยค่ะ ไว้สำหรับช่อง แช่ความเย็นนะคะ ให้ความปลอดภัยคุ้มค่าสมรรถนะเต็มเปี่ยมขนาดนี้ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบ เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้ายังไงนะคะ น้องตาช่วยฝากลูกค้าที่เป็นลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่กดชมน้องตาอยู่นะคะ หรือว่าติดตามน้องตาอยู่นะคะ ช่วยกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามน้องตาด้วยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ